อยู่ตรงหลังไอ้บอลเอ้ยมีหลายตัวย้าย จะไม่ใช่ โอ้ยกินยาหมดเลย Thank you ไปต่อเลย อะไร ตรงไหนบ้างอะโรเฟ่ เข้าเอาแม่งให้หมดเลยบอกว่า ไอ้หนูไปเอาไอ้ตัวหลังให้หน่อยดิลูฟี่ ตรงเบอร์สองอ่ะตรงเบอร์สอง ตรงเบอร์สองเลย เนี่ยเนี่ยตรง mark แล้วลูฟี่ มีมีมี ไป ก็จะต่อมา ยายโดนไหน ป้อมป้อมยายป้อมป้อม อยู่ป้อมมายาย มีเพื่อนมันออกมาตรงนั้น เนี่ยเพื่อนมันออกมาตัวนึง โอเคไอ้ว่าไม่เอา เฮ้ยพี่โดนกอซ่ายิง ผมนะตีนะมีด้านขวาด้วยนะแต่ว่าผมตั้งไอ้บอลติดไว้อยู่ ลูฟี่มันมีบนป้อมเลยลูฟี่ ยายหลังเข้ายาย หลังว่าขาวประชิด ยายต้องเอากับผมอะหลังว่าขาวว่ายาย แม่ง ไม่ตาย เหี้ย ตายยายตาย ต้องแบบ เก็บปืนผิดป่ะ ระวังหลังโบชินกเล่นงานยายนะ ใครตายวะเพื่อนตายเหรอ ผมเอาตรงโพชินกให้โพชินกวิ่งมาทางบ้านแอลนะ ยายเข้ามาเล่นกับผมตรงนี้ดีกว่ายายใครวะใครอยู่ตรงนั้นนะ ไปเล่นทางบ้านเขียวตรงผมดีกว่ามา มีบ้านแอลหนึ่งตัวเห็นไหมยาย ตรงพี่เล่นตรงพี่ดีกว่ามาตรงพี่ น่าจะขอบเยอะกัน น่าจะมีตัวซุกในบ้านเนี่ยนะยายกับโรงพยาบาล รอเลยทีเดียวเลย ยายดูเอาที่เหลี่ยมที่ตัวเองเล่นได้ลองเล่นดู เออบ้านไม้มาตัวนึง ดาว น่าจะตัวเดิมมั้ยเนี่ย ใช่อ่ะ เออมีมาทางด้านซ้ายยายนะยาย เนี่ยตรงเนี้ยตรงไม้เนี่ย เหมือนบ้านไม้ตรงนี้มีนะ โอ้โต้งออกไปทำไมวะโต้งโง่ปะวะ สวยยาย โต้งโง่ชิบหายเลยเอาไปทำไมวะ คิวคิวเดียวเอง โต้งตายน็อกหมอก ขอโทษขอโทษ น้องตายยาย เนี่ยเดี๋ยวตัวเดียว ใจใจเย็น นะ